สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแม็กกี้นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเกม Scum นะครับ ในวันที่ 1 เดือนเมษายนนะครับ นั่นก็คืออัปเดต Scum Dead Water Update Patch 0.5.0.32365 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เกาะและพื้นที่ใหม่ครับผม ซึ่งคราวนี้นะครับผู้พัฒนาได้เพิ่มพื้นที่จากปกตินะครับ มันจะเป็นตารางแบบ4x4 นะครับ รอบนี้เพิ่มเป็น 5x5 ครับผม เริ่มจากทางทิศตะวันออก คุณจะพบกับดินแดนป่าใหม่นะครับ ที่เต็มไปด้วยหิมะนะครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นภูเขาที่อันตรายนะครับ โดยเริ่มจากแม่น้ำที่ไหลจากทางเหนือนะครับ ไปทางใต้นะครับ ผ่านพื้นที่ป่าเขียวชอุ่ม ที่มีอาคารเพียงไม่กี่หลัง และที่นั่นให้ความรู้สึกเป็นชนบทที่แท้จริงเลยนะครับ แล้วก็มีบังเกอร์บางส่วนที่อยู่ที่นั่นนะครับ จากการปฏิบัติการ Tech Zero One นะครับ ในอดีตทำให้คุณสามารถเข้าถึงไอเทม High Tier Loot ได้ และ sector ใหม่ถูกเรียกว่า A0 B0 C0 D0 นะครับ และส่วนล่างนะครับที่เป็นเกาะก็จะถูกเรียกว่า Sector Z นะครับ เราจะมาพูดถึงสถานที่ใหญ่ ๆ นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Brick Factory นะครับ ก็คือโรงงานอิฐเป็นสถานที่ที่ใหญ่พอประมาณเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็ควรจะไปหาที่นั่นนะครับ หรือแค่ต้องการอิฐไว้ขว้างใส่คนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ถัดไปเป็น Weapon Factory นะครับ หรือโรงงานผลิตอาวุธนั่นเอง เป็นพื้นที่ของทหารที่มีความอันตรายเป็นอย่างมาก แต่ก็มาพร้อมกับของรางวัลอันแสนหวานเช่นกัน สามารถเข้าได้ทั้งทางบกและทางทะเลนะครับ แต่ก็ต้องระวังหุ่นยนต์ที่เพ่นพ่านอยู่เช่นกันนะครับ แล้วก็ Small Shipyard นะครับ อู่ต่อเรือขนาดเล็กก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อู่ต่อเรือ Windmill กังหันลมนะครับ หนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดบนเกาะ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งผมก็จะพาทัวร์ในคลิปถัดไปนะครับผม แล้วก็มีการ rework ทางด้านของสภาพอากาศนะครับ ผู้พัฒนาได้บอกว่าได้ปรับปรุงสภาพอากาศใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เวลาเช้ายันมืดนะครับ แล้วก็เรื่องของเมฆฝนต่างๆ และมีเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ถือเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ และมีการเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเกมอีก เพื่อทำให้เกมเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ และสภาพอากาศในตอนนี้ก็มีผลต่อคลื่นเช่นกันนะครับ ลมมากขึ้น สภาพอากาศแย่ลงคลื่นก็ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ และมีการปรับในเรื่องของพระจันทร์ใหม่หลังจากที่มีผู้เล่นร้องเรียนกันเข้ามาว่า บางทีเนี่ยมันก็มืดเกินไปครับผม แล้วก็บางทีเนี่ยมันก็สว่างเกินไปนะครับ อัปเดตถัดไปครับเรือครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวติดเกาะอยากจะได้มากที่สุดเลยนะครับ เรือนะครับตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 3 ประเภทนะครับ motorboat นะครับ ง่ายๆครับเรือยนต์ ถ้ามีน้ำมันก็ไปได้ แต่ถ้าไม่มีแล้วก็เรือก็ยังมาพร้อมกับไม้พายข้างนะครับ แต่ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ sailboat นะครับ เรือใบ ตอนนี้นะครับก็มีแค่แบบเดียวนะครับ ผู้พัฒนาก็จะเพิ่มมาอีกในภายหลังนะครับ เป็นเรือที่สามารถขับได้ สามารถบรรจุคนได้มาก แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะครับ เรือลำนี้นะครับตามชื่อเลยครับ ต้องใช้ลมในการขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ควรดูกระแสลมตลอดเวลา ควรกางใบเรือเพื่อรับลมนะครับ ถ้าคุณขับเป็นแล้ว แล้วก็คุณก็สามารถออกไปเป็นราชาโจรสลัดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ paddle board นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 2 แบบนะครับ บอร์ดแบบไม้นะครับ แล้วก็แบบคุณภาพนะครับ เป็นสิ่งที่ช้าที่สุดและเล็กที่สุดใน 3 อันนี้แล้วนะครับ แต่ก็ใช้ stealth ได้ดีเช่นกัน สิ่งที่ต้องมีก็คือบอร์ดและไม้พายนะครับ ต่อไปนะครับ อัปเดตฉลามครับผม ณ ตอนนี้ทะเลไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เพราะผู้พัฒนาได้เพิ่มฉลามเข้ามา ระวังอย่าล่วงเรือล่ะ แต่ถ้าหากคุณถูกฉลามกัดล่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือกดปุ่ม F รัวๆ ไม่ใช่เพื่อการไว้อาลัย แต่เพื่อการหลบหนี กดจนเต็มหลอดคุณก็จะหลุดออกมาเอง รอบหน้าก็ระวังด้วยล่ะ ระบบตกปลา ผมจะอัปเดตคร่าวๆก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับระบบตกปลานะครับ เริ่มจากปลาและประเภทกันก่อนนะครับ ปลาน้ำเค็มนะครับ ปลาซาดีน เดนเทค ออราธา ทูน่า แล้วก็ฉลามนะครับ ปลาน้ำจืด bass catfish pike carp amur bleak chub ruff Prussian carp Crucian carp แล้วเราจะตกปลาได้อย่างไรนะครับ ถ้าเรายังไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ คันเบ็ดแบบทำมือกับคุณภาพนะครับ ที่มีให้เลือกแบบ 3 สีเลยนะครับ รอกตกปลาแบบทำมือธรรมดาและแบบโปรนะครับ สายเบ็ดแบบทำมือและแบบธรรมดา ความยาวก็จะแตกต่างกันครับผม เหยื่อล่อจากวัตถุดิบต่างๆนะครับ และตะขอเบ็ด ส่วนเรื่องของวิธีตกก็จะขอรวมเอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม และไอเทมชิ้นใหม่นะครับ ที่ผู้พัฒนายินดีนำเสนอนะครับ The Rubber รัฐทัศน์โดย
Jorg Sprave.
Jorg Sprave.
นั่นแหละครับ ซึ่งมันก็คือหน้าไม้หนังสติ๊กอัตโนมัติครับผม สิ่งนี้จะทำให้คุณเป็นหนึ่งในผู้คนที่น่ากลัวที่สุดบนเกาะนะครับ โดยเฉพาะหากใส่กับกระสุนชนิดใหม่ที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือลูกธนูระเบิดและลูกหน้าไม้ระเบิดครับผม แล้วก็มีการอัปเดตเสียงต่างๆเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้คุณก็สามารถได้ยินเสียงทิศทางของลมแล้วนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขบั๊กต่างๆ และเพิ่มระบบต่างๆเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับอัปเดตครั้งใหม่ครั้งนี้ครับ ถ้าอัปเดตหน้าเข้ามาอีกก็ผมก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมอีกนะครับผม ก็สำหรับผมนะครับแม็กกี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ